สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ เหมียวเล็กลองเขี่ยดูไหมเหมียวเล็กเหมียวเล็กลองเขี่ยเล่นเขี่ยตัวเลขดูไหมเหมียวเล็กใกล้ถึงวัน เขี่ยเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองให้เขาเขี่ยดูนะคะ ตื่นขึ้นมากินอาหารเปียก ครึ่งซองแล้วก็กินนมนะคะกินนม แต่น้ำนี่เขาไม่กินนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เอาน้ำไว้ให้ในกรงถ้วยเล็กๆเขาก็ไปคว่ำเล่นหมดนะคะเขาไม่กินน้ำนอกจากจะจับมาป้อนจริงๆนะคะ เขาถึงกินนะคะอาจจะเป็นว่าเขากินนมแทนน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ตื่นขึ้นมานุกก็ ประมาณนี้นะคะรีบตื่นมาแต่เช้าตี 5ก็ เร่งรีบกับการให้อาหารลูกๆทำอะไรทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยของลูกๆแล้วก็ ธุระตัวเองทุกอย่างแล้วก็ต้องรีบไปทำงานนะคะแต่ว่าก็ไม่ลืมที่จะทำคลิปให้ FC ได้ชมนะคะ บางวัน น้องเล่นเยอะหน่อยก็มีคลิปเยอะนะคะแต่บางวันเขาก็ไม่เล่นเลยก็ ทำคลิปไม่ นั่นก็กลัว FC จะเบื่อนะคะ จะพยายามทำคลิปที่มีน่ารักน่ารักให้ดูนะคะ ถ้าพรุ่งนี้วันหยุดวันเสาร์นุกก็มีเวลาเยอะนุกก็จะ ได้เอาอาหารที่พี่แอ๋วฝากมาให้น้องอลิสแมวจรที่อานุกเลี้ยงอยู่นะคะนุกก็จะได้เอาไปฝากเขา นุกก็รอเวลาวันหยุดเนี่ยค่ะที่จะได้เอาไปฝากเขาแล้วก็ไปดูว่าเขาโตขึ้นแค่ไหนแล้วนะคะ แล้วก็พี่แอ๋วก็บอกว่าอยากจะให้อลิสได้ทำวัคซีน ก็ไม่แน่วันเสาร์ก็อาจจะได้ทำนะคะมา คลินิกใกล้บ้านนะคะมีนะคะคลินิกสัตว์ใกล้บ้านถ้าเป็นเรื่องที่เบาๆไม่หนักหนาอะไรก็ คิดว่าไปได้นะคะคลินิกนั้นถุงทองก็เคยไปรับวัคซีนที่นั่นเหมือนกันนะคะแต่ถ้ารับแต่ทำหมันนี่เขาไม่รับเลยนะคะเขาอาจจะ เครื่องมือไม่พอหรืออะไรยังไงก็ไม่แน่ใจซึ่งเขาไม่รับเลยนะคะทำหมัน วันนั้นโทรไป มีคนมาถามว่าคลินิกสัตว์ที่ในอำเภอเขารับทำหมันไหม พ่อนุกก็โทรไปถามว่ายังรับทำหมันไหมเขาก็บอกว่าตัวเมียไม่รับทำทำแต่ตัวผู้ซึ่งตัวผู้มันอาจจะทำง่ายนะคะ เขาก็เลยตอบมาแบบนี้นุกก็เลยคิดว่าเครื่องมือเขาอาจจะไม่เพียงพอหรือว่า ยังไงก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ตื่นขึ้นมาก็อย่างนี้แหละค่ะประมาณนี้ เล่นกับลูกๆอยู่สักประมาณ 15-20 นาทีก็ รีบทำธุระอะไรแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ ไปทำงานนะคะเขาก็ ถ้านุกไม่อยู่ก็ ลูกสาวนุกก็อยู่บ้านอยู่นะคะอยู่บ้านอยู่ ก็จังกลางวัน ก็ดูน้องส่วนมากเขาจะก็ อากาศร้อนบางวันเขาก็นอนไม่ได้นะคะในบ้านเด็กๆถ้ามันอบอ้าวมากเพราะว่าบ้านมันปิดหมดเลยนะคะ ไม่มีเหล็กดัดพอที่เราจะเปิดหน้าต่างได้เลย บ้านเช่าเขาไม่ได้ทำเหล็กดัดไว้นะคะ แล้วประตูหน้าต่างที่เป็นบานเกล็ดก็ดันมาเสียหมุนก็ไม่ขึ้นนะคะกลายเป็นต้องปิดหมดเลยคือสงสารลูกเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็อยู่ของเขานะคะจากที่เขาเคยอยู่บ้านหลังเก่ามันแบบ มันก็มีช่องเยอะแยะเลยนะคะ <laughs> บ้านหลังเก่า แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอยู่อย่างนี้ก็ ปลอดภัยกว่าบ้านหลังเก่า บ้านหลังเก่ามันมีหลายอย่างหลายประเด็นเหลือเกินนะคะ มาอยู่บ้านหลังใหม่มันก็ดีมาแล้วมันปลอดภัยแล้วมันก็ มีส่วนดีเยอะกว่าบ้านหลังเก่า เราไม่ได้ทิ้งอะไรทั้งสิ้น เราทิ้งเรื่องไม่ดีไว้ที่นั่นละค่ะ เราไปดูหมาเราอยู่ลูกๆเราอยู่บ้านหลังเก่า แล้วก็น้องหมาที่ทุ่งนา ก็ ยังไปหาอยู่เหมือนเดิมทุกวันนะคะ ต้องไปอยู่แล้วนะคะ ถ้าเขาไม่เห็นเราเขาก็จะคิดถึงอันนี้เขาได้เห็นหน้าเราทุกวันเพราะว่าเราไปทุกวันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นุกขอตัวทำงานต่อก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ